สวัสดีค่ะ มาอัปเดตอาการน้องหลังจากผ่าตัดไส้เลื่อนนะคะ แม่วาได้ไปรับน้องกลับมาแล้วค่ะ น้องหิวมากเลยนะคะ เมื่อกี้แม่วาได้ป้อนขนมแมวเลียของเด็กนะคะ ไปให้น้องกินหมดไปสองซองค่ะ เพราะว่าคงหิวมาก อดอาหารให้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยงคืนนะคะ น้องใจสู้มากเลยค่ะ ตอนแม่วาไปรับพอเห็นแม่วานี่ร้องร้องมากๆเลยค่ะ คงหิวอะค่ะ แม่วาก็รีบกลับมาก็รีบเอาอาหารให้กินเลยค่ะ กินหมดไปทั้งสองซองเลยนะคะ สองอันนะคะ แมวเลีย ตอนนี้น้องยังมีอาการแบบงงๆยาอยู่อะค่ะ น้องพยายามอยากจะลุกแต่ก็ลุกไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเจ็บแผลค่ะ ตอนนี้ก็นอนอยู่ในแผ่นรอง ฉี่ ฉี่ก็ฉี่ในแผ่นรองก่อนนะคะ เพราะว่าน้องยังลุกไม่ไหวยังเจ็บแผลอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าอาจจะมียังงงงยาอยู่ เพราะว่ากินอิ่มเข้าไปด้วยค่ะ ก็เลยแบบอยากจะนอนต่อ อันนี้คือต้องให้น้องพักผ่อนอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ คงจะฟื้นตัวดีกว่านี้ค่ะ คืนนี้ก็คงต้องดูแลแบบใกล้ชิดก่อนค่ะ แม่วาคงต้องนอนเฝ้าน้องในห้องนี้นะคะ เพียงลำพัง มีกำลังใจจากพี่ๆนะคะ มานั่งเฝ้าน้องค่ะ นี่ค่ะกำลังใจ นั่งเฝ้าน้องนะคะ ให้กำลังใจน้องค่ะ อ้าว มีบุญคะ เมื่อกี้น้องยังนั่งดูน้องอยู่เลย น้องนะคะ ทำเมินค่ะ ทำเมิน อ่า ไม่เป็นไรนะคะ ทางบ้านแม่วานะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ทุกๆความเมตตา ทุกๆกำลังใจที่ท่านได้สมทบเงินมาเป็นค่ารักษาพยาบาลน้อง เป็นค่าผ่าตัดน้อง ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ร่วมสมทบผ่านมาทางแม่เกียงด้วยนะคะ แม่วาได้รับเงินแล้วนะคะ ตอนนี้คือต้องดูแลน้องให้แข็งแรง วันที่สองคุณหมอนัดอีกนะคะ ต้องขอ กราบพระคุณ ขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ ได้ร่วมสมทบทุนให้การผ่าตัดในครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้ทุกๆท่านที่เมตตาน้อง จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทั้งครอบครัว ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ทุกๆท่านเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ หลังจากนี้ก็คือแม่วาก็ ต้องดูแลรักษาน้อง จนกว่าแผลจะหาย ถ้าน้องดีขึ้น จะมี ท่านใดจะอุปการะน้องจะรับขอรับน้องไป เลี้ยงดูหรือจะหาบ้านให้น้องหรือแม่วาจะดูแลเองก็ขอให้รักษาน้องให้หายดีก่อน ถ้ามีท่านใด ติดต่อ จะขอรับน้องไปเลี้ยงแม่วาก็ยินดีแต่ถ้าไม่มีแม่วาก็จะเลี้ยงน้องเองค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่เป็นห่วงน้อง ส่งกำลังใจมาให้น้องตอนนี้น้อง ปลอดภัยแล้วนะคะ ผ่านการผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดี ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจมากๆเลยค่ะ